งบทดลองของโรงงานบางนานะครับสำหรับระยะเวลา หนึ่ง ปี สิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าสาม นะครับ ก็จะมีตั้งแต่สินทรัพย์หนี้สินทุนรายได้และค่าใช้จ่าย ในโจทย์ข้อนี้เขาบอกนะครับว่าไม่มีวัสดุโรงงานนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือเขาได้มีการตรวจนับสินค้าคงเหลือนะครับ และก็ตีราคานะครับ ตามมูลค่าต่อไปนี้ เขาบันทึกบัญชีสินค้าแบบ periodic นะครับคำสั่งก็คือให้จัดทำงบต้นทุนการผลิต และก็งบกำไรขาดทุนนะครับสำหรับงบแรกนะครับที่ผมจะจัดทำก็คืองบต้นทุนการผลิตนะครับ ตอนแรกก็เขียนหัวงบก่อนนะครับ โรงงานบางนา บรรทัดที่สองก็คืองบต้นทุนการผลิต บรรทัดที่สามก็ระบุระยะเวลานะครับสำหรับระยะเวลาหนึ่งปีสิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าสาม ได้หัวงบแล้วนะครับ ต่อไปก็มาเขียนโครงสร้างของงบต้นทุนการผลิตนะครับ งบต้นทุนการผลิตนั้นประกอบด้วยวัตถุดิบทางตรงใช้ไปนะครับประกอบด้วยค่าแรงงานทางตรงนะครับ และค่าใช้จ่ายการผลิต เรามาทำในส่วนของวัตถุดิบทางตรงที่ใช้ไปก่อนนะครับ ก็จะต้องประกอบด้วยวัตถุดิบต้นงวดนะครับ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้เขาก็บอกมาแล้วนะครับว่ามีวัตถุดิบต้นงวดนะครับ เท่ากับ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ เอามาใส่ไว้นะครับ วัตถุดิบต้นงวด ห้าหมื่นสองพัน ต้นงวดแล้วก็ต้องบวกด้วยซื้อนะครับ ข้อนี้นะครับ มีข้อมูลการซื้อวัตถุดิบอยู่นะครับ เอามาบวกนะครับ นี่ก็คือการซื้อวัตถุดิบ แปดหมื่นสี่พันแปดสิบ นะครับ บวกซื้อวัตถุดิบ แปดหมื่นสี่พันแปดสิบ เนื่องจากว่าในโจทย์ข้อนี้นะครับในงบทดลอง มีต้นทุนอีกตัวหนึ่งนะครับของวัตถุดิบก็คือ ค่าขนส่งเข้านะครับ สองพันห้าร้อย จะต้องเอาไปบวกกับยอดซื้อด้วยนะครับเพื่อให้ได้เป็นยอดซื้อสุทธินะครับ สองพันห้าร้อย เรียกว่าค่าขนส่งเข้า เอาไปบวกกันนะครับจะได้เท่ากับยอดซื้อสุทธิ เราได้ยอดซื้อสุทธินะครับก็เอาไปบวกกับวัตถุดิบต้นงวดนะครับ บวกกันได้เท่ากับ แปดหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบ ของเดิมบวกของใหม่นะครับ เอามารวมกัน จะได้กับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ห้าร้อยแปดสิบ ตรงนี้ก็คือวัตถุดิบที่มีทั้งสิ้นนะครับ เมื่อได้วัตถุดิบที่มีทั้งสิ้นแล้วก็เอาไปหักกับวัตถุดิบปลายงวดนะครับ ซึ่ง จุดตรงนี้ก็ดูจากโจทย์ได้เลยนะครับ โจทย์เขาจะบอกมาว่าวัตถุดิบปลายงวดเท่ากับเท่าไหร่ ตรงข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ วัตถุดิบปลายงวดนะครับเท่ากับ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับ ตอนตรวจนับเนี่ยได้เท่ากับเท่านี้นะครับเอาไปเป็นตัวหักนะครับ ก็เขียนว่าหักวัตถุดิบปลายงวด ตามโจทย์ที่บอกเลยนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน สี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นตัวหักผมใส่วงเล็บ ก็จะได้กลายเป็นวัตถุดิบทางตรงนะครับที่ใช้ไปทั้งสิ้นนะครับ ออกยอดขวาสุดเลยนะครับเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ต้นทุนในการใช้วัตถุดิบคือเท่านี้นะครับต่อไปค่าแรงงานทางตรงบ้าง ดูจากโจทย์นะครับค่าแรงงานทางตรงถือเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าแรงงานทางตรงก็คือ สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสี่ นะครับ เอามาใส่นะครับในบรรทัดของค่าแรงงานทางตรง สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสี่ ต่อไปนะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายการผลิต มีหลายรายการนะครับจะต้อง เขียนรายละเอียดของค่าใช้จ่ายการผลิตด้วยนะครับเราก็มาดูในโจทย์ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ คำว่าค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นก็จะมีตั้งแต่ ค่าแรงงานทางอ้อมนะครับค่าซ่อมแซมเครื่องจักรค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร ส่วนค่าเช่าร้านค่านายหน้าค่าเดินทางสามตัวหลังนั้น มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายในโรงงานนะครับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานดังนั้นจะไม่เอามานะครับจะเอามาเฉพาะค่าใช้จ่ายที่อยู่ในกระบวนการผลิตเท่านั้น ก็จะประกอบด้วยนะครับค่าแรงงานทางอ้อมนะครับที่เป็นค่าใช้จ่ายการผลิต เท่ากับ เก้าพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อไปก็ค่าซ่อมแซมเครื่องจักรนะครับ เท่ากับ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ มีค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร อีกเท่ากับ สี่หมื่น นะครับ เอามาบวกกันทั้งหมดนะครับ เป็นยอดรวมของค่าใช้จ่ายการผลิตและออกยอดทางด้านขวา รวมกันก็คือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เราได้แล้วนะครับวัตถุดิบทางตรงที่ใช้ไปค่าแรงงานทางตรงค่าใช้จ่ายการผลิต เอามารวมกันนะครับเป็นต้นทุนในการผลิตทั้งสิ้น จะได้เท่ากับ สองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง นะครับ เราเรียกตัวเลขตรงนี้ว่าต้นทุนการผลิตนะครับ ใช้ต้นทุนในการผลิตทั้งสิ้นไปเท่ากับเท่านี้นะครับในงวดนี้ แต่ว่าเราต้องการทราบต้นทุนที่ผลิตเสร็จนะครับ ดังนั้นจึงจะต้องนำตัวเลขนี้นะครับไปบวกกับ งานระหว่างผลิตต้นงวดนะครับ บวก งานระหว่างผลิตต้นงวด ซึ่งโจทย์จะต้องบอกมานะครับงานระหว่างผลิตต้นงวด ก็ถือเป็นสินทรัพย์นะครับดังนั้นอยู่ตอนบนนะครับ นี่ก็คืองานระหว่างผลิตต้นงวด หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ เอาไปบวกเข้าไปนะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งร้อยหนึ่ง บวกกันนะครับเอาต้นทุนใหม่กับต้นทุนเก่านะครับมารวมกัน จะได้เท่ากับ สองแสนสามหมื่นสองพัน สามร้อยยี่สิบสาม ต้นทุนเก่ากับต้นทุนใหม่รวมกันเราเรียกว่า รวมงานระหว่างผลิต ต่อไปนะครับ เมื่อเราต้องการทราบต้นทุนทั้งสิ้นที่ใช้และผลิตเสร็จนะครับ เราก็จะต้องหักกับ งานระหว่างผลิตปลายงวด ซึ่ง งานระหว่างผลิตปลายงวดนี้ก็ดูจากโจทย์นะครับ ตอนที่ตรวจนับ ตรงข้อมูลเพิ่มเติม งานระหว่างผลิตปลายงวดนั้นเท่ากับ สองหมื่นสองร้อยสอง บาทนะครับ เอาไปเป็นตัวหักนะครับ ใส่วงเล็บนะครับ เป็นตัวหัก แล้วก็ ลบกันลงมานะครับ จะเหลือเท่ากับ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็คือต้นทุนที่ใช้ไปนะครับ และทำให้สินค้าเสร็จ เราก็เรียกว่าต้นทุนผลิตเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะนำข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็คือต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จเนี่ยนะครับ เอาไปจัดทำ ในงบกำไรขาดทุนต่อนะครับ ต่อไปผมก็จะจัดทำงบกำไรขาดทุนนะครับ ตอนแรกก็เขียนหัวงบก่อน โรงงานบางนา งบกำไรขาดทุน สำหรับระยะเวลาหนึ่งปี สิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าสาม นะครับ ได้หัวงบแล้วต่อไปก็เขียนโครงสร้างของงบกำไรขาดทุนนะครับ งบกำไรขาดทุนก็คือการนำรายได้ลบค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งโรงงานบางนานั้นก็เป็นธุรกิจผลิตสินค้า แล้วก็ขายสินค้าออกไปนะครับ ดังนั้นจึงตั้งด้วยยอดขายนะครับ ขายสินค้า เราก็ไปดูนะครับ ในงบทดลองมีขายสินค้าเท่ากับเท่าไหร่ นี่ก็คือยอดขายนะครับ ขายสินค้า เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับ ขาย เจ็ดแสนสองหมื่น บาท เนื่องจากว่าในการขายของเขานั้นมีรายการที่เป็นตัวหักยอดขายด้วยนะครับ ก็คือรายการที่ รับคืนนั่นเองนะครับ การรับคืนนั้นทำให้ยอดขายลดลงนะครับ ดังนั้นจึงจะต้องนำยอดรับคืนนั้นเป็นตัวหักยอดขายเพื่อแสดงยอดขายสุทธินะครับ ก็เขียนว่าหักนะครับ รับคืน สองแปดสองเก้า นะครับ เอาเป็นตัวหักนะครับใส่วงเล็บ หักกันลงมาจะได้กับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้ก็คือยอดขายสุทธิ ต่อไปนะครับเราได้ยอดขายแล้วเราก็มาหักกับค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายในธุรกิจผลิตสินค้าก็คือต้นทุนขาย เราก็เขียนว่าหัก ต้นทุนขาย ซึ่งต้นทุนขายนั้นมีรายละเอียดประกอบดังนี้นะครับก็คือ การนำสินค้าสำเร็จรูปต้นงวด เราก็ไปดูในโจทย์นะครับต้นงวด มีเท่ากับเท่าไหร่ สินค้าสำเร็จรูปต้นงวดก็คือ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ นะครับ และบวกด้วยต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จ ก็คือในบรรทัดสุดท้ายของงบต้นทุนผลิตนั่นเองนะครับ เราเคยจัดทำกันแล้วนะครับต้นทุนที่ผลิตเสร็จก็คือ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเอาตัวเลขนี้มาใส่นะครับ สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง เอามาบวกกัน บวกกันจะได้กับ สองแสนเก้าหมื่น หกพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด นี่คือสินค้าของเก่าและของใหม่ที่ผลิตได้เอามารวมกัน ก็จะเป็นความหมายของคำว่า สินค้า มีไว้ เพื่อขาย เรามีสินค้าไว้เพื่อขายนะครับดังนั้นเอาของเก่าของใหม่รวมกันเราก็เรียกว่าสินค้ามีไว้เพื่อขาย ต่อไปนะครับเราต้องการทราบต้นทุนขายเราก็ต้องหักกับ สินค้า สำเร็จรูป ปลายงวด สินค้าสำเร็จรูปปลายงวดนั้นก็ดูที่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตอนที่ไปตรวจนับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง นะครับ เป็นตัวหัก ใส่วงเล็บ เอามาหักกันนะครับแล้วก็ออกยอดทางด้านขวาเลย ซึ่งตัวเลขนี้ก็คือตัวต้นทุนขายนั่นเองนะครับ ได้เท่ากับ สองแสนเก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ตัวนี้คือตัวต้นทุนขายนะครับ ตัวนี้คือยอดขายสุทธิ เอามันมาลบกันนะครับ ขายลบต้นทุนขาย จะได้เท่ากับ สี่แสนสองหมื่นสี่พัน สองร้อยสี่สิบสอง ตัวเลขนี้ก็คือกำไรขั้นต้นนั่นเองนะครับ มีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย เราเรียกว่ากำไรขั้นต้น ต่อไปนะครับ ต้องหักกับค่าใช้จ่ายดำเนินงานด้วย ก็เขียนหัวข้อนะครับ หัก ค่าใช้จ่าย ดำเนินงาน ค่าใช้จ่ายดำเนินงานนั้นมีหลายรายการ ที่เราเคยดูกันไว้แล้วนะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการผลิต ก็จะมีค่าเช่าหน้าร้าน ค่านายหน้า และค่าเดินทางนะครับ มีสามรายการ ค่าเช่าหน้าร้าน ค่าเช่าหน้าร้านเท่ากับ สองแสน นะครับ มีค่านายหน้า เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น และมีค่าเดินทางนะครับ เท่ากับ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสาม นี่คือค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกกระบวนการผลิตนะครับ เอามารวมกัน รวมกันก็คือยอดรวมของค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานทั้งสิ้นนะครับ เท่ากับ สี่แสนสองหมื่นสี่พัน สามร้อยห้าสิบสาม ได้แล้วนะครับ เป็นตัวหักกับยอดกำไรขั้นต้นนะครับ เอากำไรขั้นต้นหักค่าใช้จ่ายดำเนินงานนะครับ จะเหลือเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ เราจะเห็นว่ารายได้ น้อยกว่า ค่าใช้จ่ายนะครับ ดังนั้น หนึ่งร้อย สิบเอ็ด ก็คือขาดทุนสุทธิครับ